สวัสดีค่ะ ดิฉันจีดีพรรษาพอลีนาสกลนครนะคะมื้อนี้พรรษากะมาติดตาม downline เนาะค่ะเนาะมาตามคุณแม่หยังเนาะค่ะ
คุณแม่สวรักษ์ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณแม่สวรักษ์ยอนหมื่นพอลีน่าบึงกาฬนะคะ
อ๋อ
ค่ะ
อ๋อค่ะแม่จ้ะ
ค่ะ
ไอ้พรรษาอยากถามแม่ว่าแม่มาท่านพอลีนามาท่านสินค้าสมุนไพรของเฮานี่แม่มีความมั่นใจขนาดใดค่ะท่านแม่เป็นโรคหยังนะคะ
โอ้ยความมั่นใจเนาะค่ะร้อยเปอร์เซ็นต์พันเปอร์เซ็นต์ค่ะ เพราะว่าเฮาเป็นโรคเป็นภัยเฮามากิน
อ๋อ อ๋อทานตรงนี้เนาะค่ะเนาะ
ผลิตภัณฑ์ตัวนี้แล้วเฮาดีขึ้นหลายไหมค่ะจ้านี่ล่ะนี่ค่ะซุมซุมนี่ล่ะค่ะ
อ๋อ ค่ะ
เคดีสมโปรพานาเดียนี่ล่ะค่ะ กินใส่กันนี่ล่ะ
อ๋อค่ะแม่
ดีขึ้นหลายค่ะ ดีขึ้นหลายเสียร้อยเปอร์เซ็นต์พันเปอร์เซ็นต์พุ่นล่ะค่ะบ่ว่าแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
อ๋อค่ะ
ทำธุรกิจตรงนี้ก็ได้กินดีแล้วบอกต่อได้เงินพร้อมค่ะ
อ๋อค่ะแม่
ได้เงินใช้หนี้ใช้สินธกสเป็นหนี้ธกสกับพ่อลีนาเพิ่นจัดให้ค่ะ
อ๋อ ป๊าได้ใช้หนี้
ดีมากเลยค่ะค่ะ
ธกส นะคะ
ดีค่ะ
ค่ะบัดนี้แม่นี่มั่นใจขนาดใดคะกับบริษัทเรานะคะบริษัทอิหยังจ้ะ
มั่นใจที่สุดคือพ่อลีนาเฮานี่เนาะค่ะ เพราะว่าคุณพ่อเจริญสุขกิติที่เพิ่นก็บอกมาว่าเพิ่นมีพ่อลีนาโสมเกาหลีตังกุยจับกาแปรงสีฟันคู่นี่ค่ะ
โอ้ค่ะ
มีมาเมืองไทยหกสิบเจ็ดสิบปีแล้วเนาะค่ะ
โอ้ค่ะแม่ค่ะจ้ะ
ค่ะ ดีค่ะ
ค่ะ
มั่นใจที่สุดค่ะ เพราะว่าเฮากินเฮาก็ดีเฮากินไปเฮาบอกต่อเฮาก็ได้เงินไหมค่ะใช้หนี้ใช้สินก็แม่นเพิ่นใช้ให้เฮาค่ะนี่ธกส
ค่ะ ค่ะ พี่น้องถ้าผู้ใดสนใจถ้าผู้ใดอยากจะติดต่อเบอร์โทรเราได้เนาะแม่เนาะ
ค่ะติดต่อเบอร์โทรค่ะจ้ามีอยู่ใน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ก็ขอขอบคุณนะคะคุณแม่เสาวลักษณ์ยอดหมื่นเนาะค่ะเนาะพอดีน่าบึงกาฬนะคะสุดยอดอีหลีค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะคุณแม่ ค่ะสวัสดีค่ะถ้าใครสนใจก็โทรมาหาเด้อค่ะ เด้อผู้ใดสนใจอยากได้สุขภาพอยากดีมีสมแดง มีสมแดงใส่กับพืชพืชทุกสิ่งทุกเสทุกชนิดค่ะค่ะ
ค่ะค่ะค่ะ
ดีค่ะ ดีทุกอย่างพอลีน่าตรงนี้ค่ะ
สุดยอดเลยนะคะเนาะ
ค่ะ
มั่นใจหลายแม่นบ่แม่
ค่ะ มั่นใจค่ะ มั่นใจที่สุดล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ล้านเปอร์เซ็นต์นะคะอ๋อบริษัทเรามั่นใจเด้อ
ตายวันใดยังที่เศร้ากินค่ะ ชมธุรกิจตรงนี้ค่ะ ไอ้พอลีน่าตรงนี้ค่ะ
สุดยอดอีหลีนะคะสุดยอดหลายหลายค่ะ
จ้ะเอาค่ะ